ไอสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aom yeonna Channel นะคะก็ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนทำ กิ๊บเรซินนั่นเองค่ะ ซึ่งคนดูส่วนมากชอบคลิปเรซินเราเราก็เลยจะมาทำเรซินให้ทุกคนดูกันนะคะ แบบเราก็มีพิมพ์ตัวนี้อุยโยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นกิ๊บที่เราทำ มานะคะ ชึบ ชึบอุ้ยสวยทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดู ขั้นตอนการทำกันเลย ไปกันเลย ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะกับช่วงที่คนดูชอบที่สุดนะคะ ก็คือการทำเรซินเอง อุปกรณ์เราก็จะมีเป็น อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นแก้วที่คนนะคะ อันนี้ใช้เป็นไม้ไอติมก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนทำกิฟต์จากเรซินกันนะคะ เราซื้อใน Shopee นะเขาก็จะแถมคู่กันกับตัวกิฟต์นะคะ อันที่จริงอ่ะเขาให้มาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราเอามาให้แค่เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้โม รูปหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะคะ คือครั้งก่อนนะทุกคนเราว่าเราจะลงคลิปแบบว่าทำเรซินในวันวาเลนไทน์แต่เราลองใช้แบบไม่ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ปรากฏว่าเรซินไม่แห้งทุกคน <laughs> ค่ะก็เลยตัวนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็กาว เรซิน A แล้วก็เรซิน B สองต่อหนึ่งเน่าๆของเราเช่นเดิมค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย แล้วก็ครั้งนี้เราจะใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจล้างมือนะทุกคนเรซินมันค่อนข้างเหนียวนะคะ เราก็จะใช้ที่ชั่งเช่นเคยนะคะ ก็จะใช้เป็นกาว A
ของเราก็จะตกที่ปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ
ต่อไปเป็นกาว B นะคะหนึ่งร้อยหกสิบแปดหารสองได้เท่ากับ แปดสิบสี่ แล้วก็จะใส่เข้าไปในปริมาณ แปดสิบสี่ ค่ะ จึ๊บเกินมานิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาคนกันค่ะทุกคน ค่อยๆคนนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดฟองอากาศนะ แล้วก็จะคนประมาณ หนึ่งถึง สอง สาม นาทีแล้วกันค่ะ พอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะแบ่ง สีนะคะ จะใส่สีไปก็แบ่งทีละถ้วย ก่อนนะคะ จะทำออกมาเป็นดีไซน์สีสไตล์ไหนแล้วก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่แบบเทไว้ก่อนนะคะ โอเค อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา คิดแล้วก็ใส่สีทีหลังนะคะ ส่วนอันนี้เราอยากได้ความเป็น glitter นะคะ สีขาวเนาะ
น้ำตาล เครื่องเทศ
สารพัดของกุ๊กกิ๊กใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็คนเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ มันมืดนิดหน่อย เราก็จะมาเทใส่ช่องนี้กันนะคะ
Scourge, I lick, lick the scourge now. I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away the pain with liquor courage.
สำหรับใส่ตรงนี้นะคะ เราก็กะว่าจะใส่ประดับพวกดอกไม้พวกนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัดตกแต่งเอาเนาะ ก็จะติดกับด้านนะคะทุกคน มันจะได้เห็นด้านตรงนู้นเนาะ เวลาแกะออกมา แล้วก็เราก็จะใช้ดอกสีฟ้านี้ด้วยนะคะ
I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away the pain with
เราก็จะเล็มตัวขอบๆที่มัน
liquor courage, lick, liquor courage.
น่าจะกินพื้นที่ออกนะคะ
I lick the scourge, I lick, lick the scourge now. I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away the pain with
ใช้ดอกตัวนี้ด้วยนะคะ เราไม่รู้ชื่อดอกไม้นะ
liquor courage, lick, liquor courage. I lick the scourge, lick, lick the scourge.
สำหรับตัวนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมา ผสมสีอื่นต่อนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีฟ้า ละกันนะคะ แล้วก็ glitter ค่ะ
Maybe twenty twenty is the year I bloom. For crying out loud, fuck you. I'ma turn a new leaf.
แล้วเราก็จะมาเทสีนี้กันต่อเลยนะคะ
Take a trip out to Rome and out my room. I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away the pain with liquor courage.
และสำหรับตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นสีม่วงละกันนะคะ
I'm starting to think it doesn't have to be this way.
มา เทใส่ตัวนี้กัน เลย
I don't have to wash away the pain with liquor courage, lick, liquor courage. I lick the scourge.
ทีนี้เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ เจนเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนในสามแบบสามสไตล์นี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะมาไล่ฟองอากาศสักนิดหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้ก็พักไว้สักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะติดตัวกิฟกันค่ะโอ้ยทุกคนเราไปเจอนี่มา อันนี้ก็คือเข้ากับสีฟ้ามาก ขออนุญาตใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ
One eternity later.
ทุกคนอันนี้ก็แข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาแกะตัวนี้กัน
Courage, lick, lick with courage. I lick the scourge, I lick, lick the scourge now. I'm starting to think.
นั้นนะคะเราก็จะใช้กิฟที่หนีบกิฟนะคะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> สามชิ้นนะคะ แล้วก็เราจะใช้เป็นนี่เลย ยู วี Resin นะคะ หรือทุกคนจะใช้เป็นกาวตาช้างก็ได้ แต่ว่าอันนี้เรามี ยู วี Resin นะคะ เราก็เลยอ่ะใช้ ยู วี Resin ละกัน ขี้เกียจไปซื้อกาวตาช้างนะคะ
But I won't be happy too. Maybe twenty twenty is the year I bloom. For crying out loud, fuck you.
เราก็จะใช้อันนี้นะคะ เข้าสแกนเลย ว่ะทุกคนคะ มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น ประเด็นก็คือว่าตอนที่เราจะจะสแกนตะกี้ใช่ไหม power bank ที่ใช้เสียบอะค่ะ มันไม่มีแบตเว้ย เราก็เลยไปชาร์จมา พอชาร์จมาสักพักปุ๊บ มาดูอะคือแบบมันแห้งแล้วมันติดกันได้เลยอะทุกคน
Wow.
เออ งั้นก็แสดงว่า ยู วี Resin นี่น่าจะแบบเหมือนกาวมั้ง ถ้าไม่ใช้เครื่องสแกนก็อาจจะแห้งช้าหน่อย แต่ว่าก็แห้ง <gasps> ได้ความรู้ใหม่นะทุกคน เดี๋ยวลองเปิด <laughs> ลองเปิด กึบกึบกึบเฮ้ย นี่พอดีเลยทุกคน แข็งแรงทนทานไม่หลุดนะคะ ก็นี่นะคะ กิฟที่เราทำ นี่ทำสวยๆ ใส่ไปทะเลก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ค่ะ และนี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบที่เห็นกันไว้ แล้วก็ตรงนี้เราปักทั้งสองข้างเลย ก็ไปลองทำตามกันได้นะคะ ถือว่าการทำเรซินของเราครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างดีกว่าคลิปไหนๆนะคะค่ะ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อันยอง
Lick of courage, lick, lick of courage. I lick the scourge, I lick, lick the scourge now. I'm starting to think.